สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของเอทุกคนครับผม วันนี้นะครับเป็นการเดินทางอีกหนึ่งการเดินทางนะครับ ที่เราเดินทางมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ กับพี่สาวสุดสวยของน้องเอนะครับ สวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ ท่านค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางทั้งวัน ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะหาที่พักหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
ตามมาค่ะ
<laughs> นี่เราก็ ชึง นี่นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะไปพักพิงกันนะครับผม จำได้ไหมเอ่ย ที่ไหนคะพี่สาว
คุ้นๆ ค่ะ
คุ้นๆ ไหมคะ
ใช่ เอาเอง
ที่พี่สาวมานอน 4 วัน 4 คืน 5 คืน ในตรงไหนนะคะ ที่พี่สาวออกมาซื้อเบียร์นะคะ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ แถวๆ นี้แหละค่ะ แถวๆ นี้แหละค่ะ
เส้นทางแถวนี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าติดเบียร์เหรอคะ
ใช่ เขาบอกติดเหล้าติดเบียร์นะคะ ก็เลยออกมาซื้อเบียร์ค่ะ
อ๋อ เป็นคนติดเบียร์นั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เส้นคุ้นๆ ไหมคะพี่สาว
เริ่มกระจ่างนะคะ
<laughs>
เส้นทางเริ่มชัดเจนค่ะ
เส้นทางเริ่มชัดเจนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปบ้านแม่ตุ่นเนาะพี่สาวเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอแม่ตุ่นอีกทีหนึ่งนะครับผม
ทานข้าวเย็นกันที่บ้านแม่ตุ่นค่ะ
ไปจวดๆ กันที่บ้านแม่ตุ่นครับ ชึง นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านแม่ตุ่นของเรานะครับผม โอ้โห เกือบล้างรถมานะคะ คุณน่ะมีแพะพร้อมพี่น้อง
เอามีแพะหรือแกะ
แม่ตุ่นตัวนั้นน่ะพี่สาว
ก็ยังว่าก็บอกแล้วว่าน้องล่ากับตุ่น บีบแตรไหม
เฮ้ย เพิ่นเห็นแล้ว
อันนี้แพะเหรอน้องสาว ไม่ใช่แกะเหรอ
แพะ แพะ
แล้ว ค่ะ มีคนเลี้ยงแกะไหมในแถวเนี้ย
ไม่มีคนเลี้ยงแกะค่ะ เพราะคนเลี้ยงแกะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
โอ้ยคิดว่าแกะ อ๋อ แพะเหรอเนี่ย
<laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอันน้ำเบิ่งพุ้นนะ อันนี้บ่อกุ้งที่ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ เพิ่นเป็นบ่อกุ้ง บ่อกุ้งอีกบ่อหนึ่ง วิวดีนะคะพี่สาวเนาะ
วิวดีมากค่ะ น่ามานอนพักผ่อนนะบ้านตุ่น
เนาะ
ที่พักมาแล้วไม่อยากจะกลับเลย
เป็นบ้านสะอาดสะอ้านนี่เนาะพี่สาวเนาะ
สะอาดมีที่พักแล้วก็วิวนั่ง โอ้ยจัดเป็นที่เป็นทางค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออพุ้นนะ ถึงบ้านจะหลังเล็กแต่ก็สะอาดสะอ้านนะครับ
มีที่นอนเยอะค่ะ
พุ้นนะพี่น้อง
หลังเล็กๆ แต่มีที่นอนเยอะมาก
อาจจะไร้ตานิดนึงด้วยพี่น้อง แต่ว่าได้อรรถรสค่ะพุ้นนะ พุ้นนะ สองแม่ลูกพุ้นนะ
แล่นใส่กันนะ คิดฮอดเด้ คิดฮอดเด้
พุ้นนะ ตึง ถึงแล้วพี่น้อง สวัสดีแม่ตุนค่ะ ปึ้ง เบิ่งของกินเต็มเลยค่ะพี่น้อง
ถึงแล้ว มา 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 มา
คุณพระเอกอยู่ข้างหลัง
เข้ามาแล้ว
พระสุขสวัสดีจ้า ถึงแล้ว
เปิดเลย เปิดตูดค้นคลองแล้วมาชุก
ส่งคนสิ ครับ
คือยังวางไปหมู่บ้านนี่ล่ะ คือยังวางกลับหมู่บ้านนี่ล่ะ กับมาใหม่นี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสาว มาใหม่ค่ะ
แม่น มาฮอดแล้ว นี่เอาเป็นหน้าปก
มาฮอดแล้ว ถึงบอกกูแล้ว มายกของลงค่ะ
ซื้ออีกแล้วอันนี้แม่ซื้อ
ยกเลยค่ะ แม่ตุ่นมีอะไรบ้างคะ บ้านของกินคือหลายแท้
ของเพียบ
อุดมสมบูรณ์เนาะ โอ้ย
หอยแครง 10 โล
10 โลเลย
หอยแครง
เออ
ปลาอีกจ้า
เออ
โอ้ ตัวนี้ยกมาให้นะตัวนี้
ปลาหมึก
หนูยกเร็วๆ หนักพี่น้องเอ้ย ยกบ่ไหว
ยกเด้อ อันนี้เป็นผู้ไทยเด้อนี่เด้อ
เอาเลยมาเลย
อันเป็นผู้ไทยเด้อครับผม ผมเป็นผู้ไทยเด้อครับผม
ตัวนี้
นี่เหรอ
ผมเป็นผู้ไทยครับผม
พ่อนี่ก็เอา โอ้ย ว่ามาซอยแม่
<laughs> บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นแม่ตุน อันนั้นบ่แม่นเอื้อยตุน บ่แม่นเอื้อยตุน เอาไว้ครับ บ่แม่น อันบ่แม่น เอาไว้ อันนั้นเอาไว้ อันนั้นเอาไว้ <laughs> เอาแตะกล้องเขา เอาลงครับ เอาเลยน้องหล่า เอาลงเลยครับน้องหล่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้ย พ่อหอมมันไปซื้อเมื่อกี้นี้ อย่าเพิ่นลืม
เออ
อันนี้ เอาเสื้อผ้าเด้ เอาลง
เดี๋ยวค่อยเอาลง
จ้า จ้า จ้า
ถึงแล้วพี่น้อง นี่ก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตอนเย็นเราจะมากินเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ฮอดแม่ตุนแล้ว ถึงคุณแม่ตุนแล้วนะครับ
สาวคนสวยก็มาฮอดแล้วได้ คิดฮอดตลอด จ่มหากูมื้อ
เพิ่งมาแล้วก็เพิ่งมาอีกนี่พี่น้อง เบิ่งบรู มาปึ๊บปึ๊บก็มาอีก
อยากให้มาไว้ตลอดเลยแหละเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับ ว่าอาจจะจวดแบบใดนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
จ้า
บ๊ายบาย
เย็นๆ เจอกันอีกค่ำคืนม่วนๆ
สวัสดีค่ะ
สนุกเด้อ